นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของทุกท่านค่ะในนามของเรียนแจ้งทุกท่านนะคะไปเบื้องต้นนะคะก็คือเราจะเริ่มพิธีเปิดในเวลาประมาณเก้านาที
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาถึงบริเวณเวทีหน้าเวทีแล้วนะครับ อบจนะครับ
ค่ะและนอกจากนี้ก็
ถ้าไม่มีสองหน่วยงานนี้ไม่มีกิจกรรมนี้แน่นอนครับ
ปานแสงทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาถึงยังการบรรเลงเพลงในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังผู้เข้าร่วมเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดสมุทรปราการต่อไปนะ
ช่วงนี้ สื่อมวลชนหน้าท่านประธานและก็ผู้บริหารจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และก็ องค์การ ตรงนี้ขอเวลาบันทึกภาพอยู่นะครับ
ใช่
สื่อมวลชนหลายท่าน
นอกจากนี้ก็ยังมีทางผู้บริหารของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
ครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็นำโดยท่านอนุกูล ปีดแก้วมีท่านมาในกับ กรม
บอกสำคัญมากคนนี้หัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญของพี่น้องคนพิการค่ะดรสิงห์คำมณี
ครับ เรียบร้อยแล้วเราจะมีการแสดงอีกเยอะเลยครับ รอคิวอยู่
ตัวจริงมาเลยนะคะวันนี้ แล้วก็ยังมีการแสดงจากน้องๆผู้พิการนะคะมีน้องช่อแก้วนะคะก็มาวันคนพิการสากลจังหวัดสมุทรปราการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในลำดับแรกนี้นะคะขออนุญาตกลับเรียนเชิญท่านดรสิงห์คำมณีจันทร์สุข นายกสมาคมคนพิการจังหวัดสมุทรปราการด้านบนเวทีเพื่ออ่านสารจากประธานสภาคนพิการทุกประเภทประจำจังหวัดสมุทรปราการขอกราบเรียนเชิญค่ะ
การ หวังว่า จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ในข้อเรียกร้อง ทั้งสามประการ และเราเชื่อว่าต่อไปจังหวัดสมุทรปราการจะยกระดับเมืองปากน้ำเป็นเมืองน่าอยู่ และไม่ทิ้งใคร และขอให้ข้อเรียกร้องของคนพิการได้รับการพิจารณาและดำเนินการตามวัตถุประสงค์
สืบเนื่องมาจากองค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ สาม ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากล เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันที่สมัชชาใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติรับรองแผนการปฏิบัติการโลกว่าด้วยเรื่องคนพิการและเชิญชวนให้ประเทศสมาชิกร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้คนพิการได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมมีโอกาสได้แสดงศักยภาพซึ่งทำให้สังคมเกิดเจตคติเชิงสร้างสรรค์ต่อคนพิการและความพิการให้การยอมรับคนพิการในฐานะที่เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของสังคม
จริงๆแล้วต้อง กลับเรียนอย่างนี้ว่าการจัด งานวันคนพิการสากล ของจังหวัดสมุทรปราการนั้น นะครับมีมาหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยที่ ท่านประธานหอการค้า นะครับก็คือท่านชนสวัสดิ์อัศวเหม แต่ก่อนดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ได้เล็งเห็นนะครับถึงความ สำคัญของคนพิการก็ได้จัดให้มี การจัดงานคนพิการสากลขึ้นนะครับเพื่อให้คนพิการได้มีโอกาสได้มารวมสังสรรค์กันมาพบปะกันนะครับแล้วก็มาทานข้าวร่วมกันนะครับแล้วก็มีการแจกสิ่งของไม่ว่าจะเป็นของใช้เรื่องของกายอุปกรณ์ก็ดีของรางวัลต่างๆก็ดีนะครับแล้วก็มาถึงสมัยของท่านนายกนางธิดาแก้วโกษานะครับก็ได้มาจัดงานวันคนพิการอีกครั้งหนึ่ง
สัญลักษณ์นะคะพิธีเปิด วันคนพิการสากลนะคะร่วมกันด้านบนเวทีค่ะ
เดี๋ยวรอ นะครับรอความพร้อมนิดหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากที่นำเรียนไปแล้วว่าหลายภาคส่วนมากที่มาในงานนี้นะครับเราก็อยากให้ภาพนี้ออกไปเป็นภาพของจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นภาพ
ทุกท่านได้ร่วมกันกดปุ่มเปิดงานของเราค่ะห้า สี
สี่่
สาม
สาม
สอ
สอง
งหนึ่ง
หนึ่ง ครับ ตอนนี้พิธีเปิดอย่างเป็นทางการก็ ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะและสัญลักษณ์ที่แสดงขึ้นมาก็คือ นิ้วก้อยนะคะ ชูมือขวาเป็นนิ้วก้อยสนับสนุนส่งเสริมศักยภาพของผู้พิการ ตามที่ท่านนายกสิงห์คำได้บอกไว้เลยนะคะ เราก็ถ้าเกิดดำเนินการได้เนี่ยเราไม่นิ่งนอนใจแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเป็น
ให้จังหวัดอื่นๆเห็นว่าถ้าท้องถิ่นเข้ามาร่วมแบบนี้แล้วพี่น้องคนในพื้นที่ใช้ประโยชน์ได้จากสิทธิสวัสดิการต่างๆเต็มที่ครับ
ค่ะแล้วก็ตั้งใจดำเนินงานนะคะ แต่ว่าอยากได้กำลังใจสักนิดนึงขอเสียงปรบมือดังๆจากพี่น้องผู้พิการให้หน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับมากหรอกมือ
ปรบมือดังๆโอ้โห
ครับ
ผู้บริหารทุกภาคส่วนมีกำลังใจเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ที่สำคัญนะครับพิธีเปิดแล้วงานนี้
ว่าสมุทรปราการก้าวหน้าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ
ครับผมในนามกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แก้วบัวสาย ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการผู้บริหารผู้นำเครือข่าย และพี่น้องคนพิการรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันคนพิการสากลประจำปีของสมุทรปราการ นะครับในครั้งนี้ ผมขอชื่นชม และแสดงความยินดีกับคนพิการต้นแบบและผู้ที่ได้รับ การเชิดชูเกียรติทุกท่าน รวมถึงขอขอบคุณนะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งที่ขับเคลื่อนให้การ การดูแลพี่น้องคนพิการ มีความเข้มแข็ง รวมถึงเครือข่ายต่างๆที่สนับสนุนให้คนพิการและเครือข่าย และรวมถึงคนเปราะบางในพื้นที่ได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิต ขอกราบเรียนท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงพมท่านจุติไกรฤกษ์ได้มอบหมายให้กับผมมาร่วมงาน และท่านได้ฝากความระลึกถึงความห่วงใยและความปรารถนาดีมายังท่าน และผู้บริหารรวมถึงพี่น้องเครือข่ายคนพิการทุกท่าน ซึ่งในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับพยายามผลักดันขับเคลื่อน ให้คนพิการได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง เท่าเทียมกันรวมถึงกลุ่มเปราะบางอื่นๆคิดว่าจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นจังหวัดที่ได้แสดงถึง เครือข่ายที่เข้มแข็ง ความรับผิดชอบต่อพื้นที่ของผู้บริหารผู้นำบุคคลสำคัญของจังหวัดได้แสดงออกเป็นจังหวัดต้นแบบสำคัญนะครับที่จะทำให้การเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลคนพิการ และกลุ่มเปราะบางต่างๆได้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น กิจกรรมในวันนี้เป็นเรื่องของการจัดทำบันทึก ความร่วมมือหรือ MOU ในการจัดสวัสดิการให้กับกลุ่มเปราะบางในระดับพื้นที่ นะครับ ก็เป็นกิจกรรมสำคัญกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นการประสานความร่วมมือในการขับเคลื่อนกลไกนะครับ ในการจัดสวัสดิการในระดับพื้นที่ เพื่อให้กลุ่มเปราะบางได้เข้าถึงสิทธิ์นะครับ เกิดความเป็นธรรม ผมขอขอบคุณนะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอบคุณผู้นำ ผู้บริหาร เครือข่ายที่ร่วมกันขับเคลื่อนจังหวัดสมุทรปราการอีกครั้งหนึ่งในการดูแลพี่น้องประชาชน และพี่น้องคนพิการ เปรียบ ญาติมิตรอย่างแท้จริง และขอบคุณนะครับ นายกสิงห์คำและก็เครือข่าย ที่เข้มแข็งในการขับเคลื่อนคนพิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดมานะครับในโอกาสนี้ผมขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ลงนามในบันทึก MOU ค่ะ
ในช่วงนี้ก็จะขอ ขออนุญาต ทุก
การ MOU ในครั้งนี้นะคะก็หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาคนพิการกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการมสมุทรปราการ บูรณาการร่วมกับจังหวัดสมุทรปราการรองรับกลุ่มเปราะบางในรูปแบบบ้านกลางค่ะจัดสวัสดิการช่วยเหลือดูแลคุ้มครองประสานส่งต่อพัฒนาคุณภาพด้านองค์ความรู้การฝึกอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารสิทธิสวัสดิการ
ช้าได้นะครับถ่ายรูปช้าได้นะครับไม่รีบนะครับเพราะเราต้องการสิ่งดีๆเท่านั้นครับ